ก็จริงนะครับผมเคยพูดถึง iPhone 9ไปแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นน้องใหม่นะครับผมเป็น Special Edition นะครับอะไรเงี้ยทําให้ตัว iPhone นี่มีความคุ้มค่ามากที่สุดเท่านี้มันจะเป็นไปได้นะครับผมโดยที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเออหรูหราอะไรมากเกินไปนะครับยังอยู่ในราคาที่หลายๆคนเนี่ยเอื้อมถึงได้นะครับผมคราวนี้ย่หลายๆสํานักก็เลยสามารถการันตีได้นะครับว่าตัวชิปที่มันจะอยู่ใน iPhone 9เนี่ยก็คือ A13 Bionic นะครับซึ่งเป็นชิปเดียวกับ iPhone 11 Pro 11ธรรมดาแล้วก็11 Pro Max ของปีที่แล้วนั่นเองครับผมแล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับคือเขาจะให้แรมเพิ่มขึ้นมาเป็น 3GB นะครับผมก็เรียกว่าสเปคอย่างเงี้ยโอเคมากเลยนะครับถามว่าทําไมถึง ชิปตัวใหม่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า iPhone SE เนี่ยเป็น iPhone ที่เขาต้องการที่จะลดคอสให้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับเพื่อขายในราคาถูกๆนะครับผมแต่ว่านะครับการใช้ชิปตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะครับผมการใช้ชิปตัวนี้นะครับมันจะมีข้อดีที่ว่านะครับมันทำให้คุณสามารถอัปเดต iOS รุ่นใหม่ล่าสุดได้นะครับก็คือ iOS 14ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมที่มันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบมัลติท a สกิ้งนะครับผมในการเล่นสองจออะไรพวกนี้นะครับอนนนเเิรรมมออกาาว่่ะคับีย จะ,จะมีดีไซน์เดียวกันนะครับผมกับ iPhone 8นะครับอาจจะมีความหนาขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับผมประมาณนี้ครับซึ่งนะครับมันก็เข้าคอนเซปต์ iPhone SE อย um, ู่แล้วนะครับผม iPhone SE เนี่ยก็คือว่านะครับเอาของเก่ามารีไซเคิลใหม่นะครับผมพูดอย่างนี้เลยนะครับผมเช่นอย่างตัวเก่าก็เป็น iPhone 5ใช่ไหมครับผมมารีไซเคิลใหม่นะครับผมดีไซน์เดิมอะไรเดิมหมดนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจะใช้ดีไซน์เดิมแบบ iPhone 8เลยนะครับก็คือก๊อปมาเด๊ะๆเลยนะครับอาจจะมีความหนาเพิ่มขขึึึ้้นนนนนนนมมมมาาิิิดงะะคครรรรัับบบใใกกส่่่่แตตตเเเเอีพพผผหุลจ ไอดีมากกว่านะครับผมเขารีเสิร์ชมาแบบนี้นะผมว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมเพราะทาง Apple นะครับได้เปิดเผยนะครับยอดขายของ iPhone 8 iPhone 7ของเขาในปีที่ผ่านมานะครับผมถึงแม้นะครับว่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะมียอดยอดซื้อมาตลอดเวลาเหมือนกันนะครับทำให้ทาง Apple เนี่ยรู้ว่านะครับผมมีคนสนใจตัวดีไซน์ของ iPhone ตัวเก่านะครับผมแล้วก็ใช้งานแบบว่าค่อนข้างจะคล่องมือนะครับผมทางไอเพิ่ได้เหตุผลว่านะครับเครื่องแรกนะครับไอโฟนเครื่องแรกของหลายๆคนเนี่ยก็คือมี Touch ID นะครับผมหน ไอโฟนที่มี Touch ID เนี่ยเขาค่อนจะคุ้นเคยมากๆเลยนะครับับดีไซน์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมมองว่านะครับก็เมกเซนมากไม่เมกเซนมากนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอโฟนตัวนี้เนี่ยเป็นไอโฟนที่ราคาถูกที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่านะครับไม่ใช่แค่ดีไซน์เป็นการรีไซเคิลใหม่ทั้งหมดนะครับผมแต่เป็นวัตถิเลี้ยงในนั้นด้วยนะครับก็คืออลูมิเนียมนะครับอลอยครับผมซึ่งอลูมิเนียมตัวนั้นก็มีความแข็งแรงมากอยู่แล้วที่เรารู้กันนะครับ ย้งนที่ผมว่าไปนะครับว่าไอ o n น9เนี่ยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงทังนั้นดีไซน์นะครับผมเปลี่ยนแปลงแค่ข้างในนะครับแต่คราวนี้แล้วเนี่ยทางหลายๆสื่อนะครับคอนเฟิร์มว่าทาง Apple เนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่เข้าไปนะครับผมอย่างเช่นคาคี่นะครับผมไอ้คาคีนี่หมายความว่านะครับคุณสามารถใช้ iPhone ของคุณนะครับผม iPhone 9ของคุณเนี่ยเปิดล็อกรถได้นะครับผมหรือนะครับผมตามหารถของคุณได้อะไรเงี้ยมีติด GPS ดูนี่นั่นนะครับผมถ้าให้การใช้ชีวิตคุณสะดวกมากขึ้นนะครับคือทุกอย กโทรศัพท์เอาอะไรประมาณนี้มันสะดวกมากขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งนะครับผมมองว่าฟีเจอร์เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่กับมือผมตลอดเวลาไงนะครับผมจะได้ไม่ต้องมานั่งคุญแจรถนะครับจะได้ไม่ต้องแบบอะไรเยอะๆนะครับผมอันเดียวเลยอยู่นะครับผมซึ่งเอาเนี่ยหลายคนก็คงถามนะครับว่าพี่รุ่นใหม่ขนาดนี้มันรองรับ 5G ไหมนะครับก็หลายๆ้ืสอคอนเฟิร์มเลยนะครับว่า 5G ตัวนี้ไม่มาแน่นอนนะครับผมใน iPhone 9นะเรียกว่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าราคามันแค่นั้นนะครับผมราคามัน ผิิดดหวนนึนงแต่ไม่เป็นไรนะครับผมมองว่า 4G ตอนนี้เนี่ยก็ยังใช้สเสถียรอยู่นะครับผมแต่ในเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิด 5G เข้ามาจริงๆซึ่งตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้ได้เป็นแบบบางพื้นที่เท่านั้นนะครับคุณก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆเสาอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เอ่อตอนที่ผมไปลองมาก็ไม่เสถียรขนาดนั้นนะครับผมค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปอยู่จอจริงๆนะครับผมเพราะส่วนตัวแล้วผมใช้ทางของ AS นะครับผมแล้วเขาก็ให้ 5G ใช้ฟรีนะก็ลองใช้ดูอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เสถียรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่กับเสาเนี่ยมันแรงมากเลยนะครับซึ่งหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนมองข้ามนะครับผมแล้วก็ผมมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่สาคัญเกือบที่สุดแล้วนะครับเกี่ยวกับการทำไอโฟนเก้าตัวนี้นะครับคือถ้าเกิดคุณมองแอปเปิลในแ ันโอเคขึ้นนะครับผมมันของพวกนั้นจะได้ไม่ต้องเสียเปล่านะครับผมแล้วก็ทํามาก็ยังมีคนซื้อใหม่เรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นการรีไซเคิลขยะนะครับผมเป็นการเอานะครับผมสิ่งที่กำลังจะเป็นขยะแล้วเนี่ยมาใช้งานให้มันเกิดผลนะครับผมถ้าไม่มันสามารถรีไซเคิลไปได้อย่างนี้นะครับผมก็ดีต่อโลกด้วยรักโลกด้วยเลยประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าผมมีการไปทำรีเสิร์ชอย่างเยอะมากเลยนะครับว่าทําไมทุกคนเนี่ยถึงรอตัวนี้อยู่นะครับหรือว่าคนสนใจตัวนี้เยอะมากๆเลยนะครับผมมากกว่ารุ่นใหม่หรือรุ่นแฟลกชิพ ตัวนี้เนี่ยมี performance per dollar นะครับสูงที่สุดในตะกูล p h o n e ตอนนี้แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเทียบกับรุ่นไหนก็ตามนะครับเพราะความที่ตัวนี้เนี่ยทำดีไซน์เดียวกับตัว iPhone 8เลยนะครับไม่มีการเปลี่ยน Housing ไม่มีการอะไรเลยนะครับผมคือดูข้างนอกเนี่ยเหมือนไอโฟน8เลยนะครับผมแต่ว่าข้างในเนี่ยมีการอัปเกรดนะครับผมท้าไม่มีชิปที่แรงที่สุดท่านั่มันจะเป็นไปได้ตอนนี้นะครับก็คือชิปที่อยู่ใน p h o n e 1 1 Pro Max นะครับผมหรือตัว A12 Bionic นั่ เขากจะถูกนะครับผมอย่างเราทราบกันดีนะครับผมประมาณแบบมากสุดก็ประมาณ2 0 0 0 0ื่นะครับผมไม่ไม่เกินนี้นะครับผมประมาณ15 0 0 0ห้า0นาณนี้นะครับคุณก็ได้สตอเรจแบบถูกสุดมาแล้วอันนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีสตอรเรจมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็น2 0,000นิดๆนะครับผมแต่พอ2อ0 0 0นนิดๆแล้วเนี่ยสตอเรจคุณก็เหลือใช้นะครับผมคุณได้ชิปที่แรงที่สุดแล้วนะครับเรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ยผมเคยสอบถามดูนะครับเพื่อนกัหลายๆคนนะครับว่าทำไมถึงไม่ไม่ค่อยแขรง่รงกล้องเท่าไหร่นะครับผมคตาา่่่ีกผมมววแทท คนมันไม่ได้มีอาชีพช่างภาพอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนไม่ได้โอ้มีการปริ้นภาพนะครับมีคนนะครับที่หวังเกี่ยวกับงานของคุณนะครับมีคนที่หวังเกี่ยวกับรูปที่คุณถ่ายเลยประมาณนี้นะครับผมคุณก็ไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคุณใช้แค่ Facebook IG นะครับผมทวิตเตอร์อะไรเงี้ยลงรูปไปแค่นั้นเองนะครับผมใส่แคปชั่นเข้าไปนะครับผมเปิดรูปโชว์นมหน่อยอะไรแค่นี้เองนะครับไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องถ่ายแบบโอ้โหไดนิมิกลิสสวยๆนะครับผมดวงตาข้างขวาข้างซ้ายห้ามหลุดนะครับผผผผมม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 ซิิิินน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 นโโโททตตตตตต้้้้้้ออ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 งงงงงีีีีีีเเเเยยยยยยกกกกกกกรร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 ๊บบบบบบบะะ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 คคคคัััััััไไไไไไ่่่่่่่าาาาาาหหดดขสสๆปืถใููพววแล หลายๆคนก็ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมผมได้คําตอบมาว่านะครับการถ่ายรูปอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นคริติคอลสำคัญมากๆขนาดนั้นนะครับผมแคถ่ายแล้วก็ลงโซเชียล้าใจ่ไหมครับผมถ่ายปุ๊บลงโซเชียลนะครับผมถ่ายวิดีโอลง IG นะครับผมไอจีสตอรี่ต่างๆนะครับผมเฟซบุ๊กสตอรี่ต่างๆเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบว่าโหลูลานะครับผมไม่ได้ต้องการอะไรที่มันอีพิกขนาดนั้นนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไออุปกรณ์ถ่ายรูปเนี่ยมันทำ ตัวหนึ่งนะครับไอโฟนธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าทำในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมอะไรประมาณนี้นะครับผมหลายๆคนก็คงเห็นนะครับผมอย่างเช่นแอปในทิกต o กอย่างเงี้ยผมก็เห็นคนก็ถ่ายกันภาพปรแตกๆอะไรก็ไม่ได้อะไรก็เต้นเงินปึ๊กปักปึ๊กปักเออ ก็ดังได้นะครับผมก็มีคนรู้จักได้เรามาเนี่ยนะครับผมซึ่งอยา่างที่ผมว่าไปนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีเซตอัพเยอะๆไม่จำเป็นต้องมาเรื่องเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมเรื่องกล้องเลยเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับคราวนี้เนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องเลนส์นะครับผมเ er er อลต้รวงออลเต้รวาย่าเงี้ยซึ่งจากที่ผมถามมาหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอินฟลูเอนเซอร์เองนะครับผมหรือ ok ว่าตัวคนใช้ปกติเองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Android, แอนดรอยด์หรือระบบไอโอเอสเน,อนะ <worldview S 2> ครับผมไม่ต้องการเลนส์เอาตตาไว้นะครับไม่ได้ถ่ายกันดีหกสิบเจ็ดสิบคนนะครับผมไม่ได้ถ่ายกันแบบไปโอ้โหเยอะแยะ,ยะ,ยะมากมายนะครับไม่ได้ถ่ายวิวในขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะใช้แค่กล้องเลนส์ไวเท่านั้นนะครับผมหรือว่าการถ่ายเอกสาราต่างๆแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีการแบบโอ้โหเยอะแยะ,ยะ,ยะมากมายนะค,ะครับผมการใช้การสแกนนะครับผมเอกสารเข้าไปในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับผมอิดิป็นพีเรียบต่างๆเนี่ยกล้องก็ใช้งานกันส่วนใหญ่ก็จะแค่นั้นนะครับผมคราวนี้เรื่องกล้องหน้านะครับก็เป็นการเซลฟี่อะไรต่างๆนะคคคครรรรรรรััััับบบผมมมมมมไไไไ่่่่่่่่่ตต้้้้้้ออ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 องงงกกกาาาาาาะะะะพิเเเเเศษยยยูแแแลวววนนนนนนขขขใใใหหสสสีีีีีชดดฟฟๆๆุปึ๊ เงาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเขาเขาขอต้องการแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องย้ำก่อนด้วยนะครับว่าผมเนี่ยสำรวจเป็นประชากรส่วนใหญ่มากๆเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมเนี่ยทำรีเสิร์ชอะไรนี่ค่อนข้างจะจริงจังนะครับเพราะผมอยากจะรู้ไงว่าคนอื่นเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการอย่างนี้เนี่ยเขาคิดยังไงนะครับเขาใช้โทรศัพท์กันยังไงนะครับผมเขาใช้แอปอะไรยังไงบ้างเล่นเกมว่าใช้อะไรยังไงกันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวอธิบายผลที่ผมฟังว่าทำไมไอโฟนเก้าตัวนี้าาาวววววอะะะะะไไรรรรรนนนนนนคคคัััััับบบผผผมมมมเเเปปป็็พพพูู่่่่ดดดถถึึงงตตแฟกชิสสใหญ้ มิดเอนหรือโลเอนเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัวนี้พอมันออกมาเป็นแบบว่ามิดเอนกึ่งกึ่งบัเจ็ตแล้วอะไรเงี้ยเออทำไมคนสนใจเยอะนะทั้งนั้นที่มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคุณไม่เบื่อแล้วดีไซน์เดิมๆคุณไม่เบื่อแล้วครับแบบเดิมๆนะครับคุณไม่เบื่อแล้วครับ,ะะบะะการจับถือเดิมๆอะไรพวกนี้คุณไม่เบื่อแล้วครับสเปคเดิมๆเพียงแค่เปลี่ยนข้างในหน้าจอเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเงี้ยสรุปออกมานะครับก็สนใจแค่ว่าเรื่องพาร์เฟอร์แมนต์พอดอลล่านะครับเรื่องดีไซน์ต่างๆเนี่ยไม่ค ให้ p e f o r m a n ม e ของคนใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าการทำรีเสิร์ชแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทำให้ผลแบบว่าเห็นตลาดได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งทาง a p p l e ในเนี่ยผมมองว่าเขาก็ตัดสินใจค่อนข้างจะดีนะครับเพราะเขาต้องทำรีเสิร์ชตลาดมาก่อนอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับการทำ iPhone 9อันนี้นะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับไอไลน์ผลิตของ p h o n e 9เนี่ยเ็ไม่ต้องสงสัยนะครับก็ใช้แบบว่า iPhone 8เลยนะครับผมยกมาจากไ h o n น8ปุ๊บนะครับปุ๊บปุ๊บใส่ชิปใหม่เข้าไปนะคร รเรียกได้ว่านะครับถามว่ามีคนรอเยอะไหมคนรอซื้อเยอะไหมก็รอรอซื้อเยอะนะครับผมซึ่งมันเข้ากับทุกมิติที่ผมพูดในคลิปนี้เลยนะครับมันเข้ากันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคินขยะนะครับผมราคาที่ถูกลงการรีเซิของผมที่มองว่าเออคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างนี้คนนี้เป็นยังไงบ้างใช้โทรศัพท์ยังไงบ้างนะครับการดีไซน์ต่างๆคนสนใจขนาดไหนอะไรพวกนี้มันเข้ากัดกันหมดเลยนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับทางไ p p l นเนี่ยเขาก็ลดราคาลงมานะครับเห็นคนเข้าถึงนี้มากขึ้นนะครับเป็นเหหุผลทั้งมดนคนซื้อะแมากมายยเลลแ้วก็ ต่คนไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปนิดเดียวไหมอะไรเงี้ยขอแค่ได้ตัวโปพลิเซอร์ที่แรงที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้ไม่ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจคุยไพ่ไงจะใครหละนะครับหรดูในยูทูบชานัลนะครับ KP ขีด K H U I P H I K P คุยไพ่นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีคคคคววววาามมมสสสุขนนนะะรรรรัััััับบบออยลืเตดด้กผี